ว้า
ก็เหยียบมันนก
เหยียบมันนกบ่ มันเป็นจังได
บ่ได้เหยียบได้
อืม
เตะ
ไอ้
ได้กินยังอันนี้นะ โอ้หนึ่งก้อย มึงชิมเลยเนาะ กินคือแซ่บเลย
มาปลาเนี่ย กินยังกระแสบล่ะ
แนวนั่นวะ
ยำกระด้วยกระด้วยอยู่กันบ่ได้กินนะ
นกเขาทีมงานครับบ่เนี่ยฮะ
อืม
โอ้ในผ่านต่อเฮาเพิ่นมานเนาะ
ประมาณไหน
โอ้นกเขาพอดีแหละเฮ็ดได้กินมื้อแรงนี่ เฮ็ดได้กินเฮา
จังหวะ ผัก
ผักครัว
ผักขัว
โอเค
ใส่น้ำเต็มหม้อ
เออ สบายดีสบายดี เอฟ ซี บอกไก่ที่เข้ามาเหนี่ยวใส่ในช่องบ่าวบอลหรือว่ามาติดตามให้กำลังใจ กะขอมกขอบใจหลายๆทุกคนเลย มื้อนี้กะ สิพากันไปหาเลาะใส่หม่องได้ นี่แหละหัวหน้าครับสิพาไปเลาะใส่หม่อง แถวนี้ทินเพิ่นเด้เพิ่นสิพาไปดอก
โอ้ สบายดีสบายดี เดี๋ยวมื้อนี้ไปหาใส่หม้องกัน
ใส่หม่องมองมาใหม่เลยบ่นี่
มีไม้เลยเด้อนี่เลย
โอ้
จำโลดนี่
มองยังฮะ
จักเส้น
มองโป้ มองโป้บ่
อืม
มองมองสองเนาะ
มาจากใส่
มองสองโอ้มีปลาหลายอยู่ดอก
มาจากใส่ตัวใหญ่นะ
มองระดับนี่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมานบ่แถวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นหากินอยู่ประจำจักว่าเอาไปกินหมดแล้วก็จักปลากะ
กินควายเท่านี้ฮะ
<laughs> ทินเพิ่น
บนหากิน มองนี่มดจักสิว่าจักดังนะ
<laughs> ซื้อมาเลยเลย
ซื้อเรื่อยๆขาดเรื่อยๆ บางทีอัน ใส่ภาษาบริลงนั่นเด้
อืม
น้ำมันบลึกในนี่
ห้าวโลดว่าติ
มันติดน้อยหนึ่งก็มันดึงเลยปวดปวดเลยเรียบร้อย
ไป อันนี้ก็อันนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นแม่น
เอาไปนำบ่นี่
ไป
โธ่ คือเกาะเกาะลายแท้นี่ มา ไปใส่ชุดอันนี้ลงนะ
เอาเลย
แล
กั้นได้
ว ยันว่าสิลงไปลอยนำกัน
บ่ได้ ย่านนั้นเป็นผู้หยวดหยวดหยวดมาเด้
โตนอน
เออตัวนอนนะ
โอ้โหยคนบักใหญ่บักเต้บักย่านตัวน้อยๆเนอะ
ย่าน ย่านขี้กระเดือนนำ
ส่วนเฮานะบ่ได้มีชุดมีหยังได้ลุยเลย
บ่มี ลุยเลย ปลอดภัยแต่นี่ก็พอ
ผู้อื่นอย่ามัน
ปืนยามัน
ถือว่าบอล บอลตื้นตื้นๆแน่แบบบ่เลิกท่วมหัวท่วมคอก็ให้เพิ่นลงนะเพิ่นว่า เพิ่นมีชุดป้องกันเด้
เริ่มมันมองไงในสายนี้
อ่า
มองตัวนี้มันเลิกเด้ ใช่ไหมบนนี้
โอเค เอามองตัวนี้บ่ลง มันยาวเหรอว่างนี่นะ
ว่างมันบ่ยาวมันไปเอานานมันตื่นแล้วไง
เบิ่งก็ เออเดี๋ยวเอาโตเก่าเอาก็ได้
แล้วตัวก
เย็นแค่นี้นะ โอ้ย โอ้ย
เลิกบ่
เย็น เย็นเลยนี่น้ำกัน ไว้ได้ย่านนะ ยานเผลอบอก เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวลงไปใส่อยู่ลุมอีกยังมองด่างหนึ่งด่างยาวเลยแล้วบัด ตอนนี้ใช้มองแล้วเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวอันบ่าวไก่เพิ่นสิพาไปเบิ่งอันห้างเพิงนะ บ่าวไก่เพิ่นสิพาไปเบิ่งห้างเพิงอันที่เพิ่นเห็นไว้บ่ฮู้ว่า สิยังหรือบ่ เพราะว่า อยู่ในดงในป่าก็มันบ่แน่บ่นอนบางเทื่อก็หลายคนเห็นหลายคนเอานะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามันสิยังอยู่บ่
บ่ได้มันชูแซงบ่ได้
นี่ใช้หางเพิงนะ
มาเด้อ
อาโกพี่จ้อง
ไปลูบไปลูบเบิ่งดู
พี่จ้องคือน้อยแท้คือน้อยแท้
เออ
มันแม่นอยู่บ่หัง
ต้นน่ะคือว่าใหญ่ได้ใหญ่กว่านี้ได้
ตอนนั้นหังใหญ่กว่านี้
เออเฮ็ดต้นโยนอยู่
บัดนี้มันคือน้อย
จังหวะน้อยลง
<laughs> มันแม่นหังอยู่บ่ล่ะ บ่แม่นมันนั่น
ยันมันมาผักเนาะ
เพิงเข้าพรรษาเนี่ยมันใหญ่มา
เออยันมันมาผักสัวขาว
เออ
เออ
อันนะหังเพิงเพิ่นเห็นนะ ซึ่งนี่แหละ
ก็แหนบห้องนี้
หังน้อยๆนึง แต่ว่าถ้าแม่นห้างเพิงมันต้องใหญ่กว่านี้นะทุกคนเราคิดว่า
นะบางทีมันเห็ดเฮือนหน่อยเด้
ฮะ
คือคนเฮาแหละ
เฮ็ดเฮือนน้อย
เห็ดเฮือนหน่อย
เออ
มันขี้ขันขวเด้
เบิ่ง
มันก็เห็ดน้อยๆโอ้
เดี๋ยวสิลองดึกหินเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวอันนี้ถอยไปอยู่หันก่อน เพิ่นก็เห็นละ ตอนนี้ก็แรงก่อน
เบิ่งเด้อ มันแม่นห้างเพิงอยู่บ่ ว้า มันบ่แม่นห้างเพิงเลย โอ้ย คิดว่าสิได้กินน้ำผึ้ง สุดท้ายแล้วเป็นผึ้งบ่มีห้าง ผึ้งเข้าพรรษาเมื่อกี้นี่ก็ ดึกขี้หินเข้าไปพอดีถึกตรงกลางเลย บ่มีห้างทุกคนเบิ่งเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เมื่อย ยันแม่มันไหลครับนี่ เมื่อกี้นี้ไปหาเลาะใส่หม้องมากอะเดี๋ยวเฮานึ่งข้าวนึ่งน้ำไว้ทาทีมงานทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเด้ เดี๋ยวนกเขาทีมงานครับบ่เนี่ยฮะ
อืม
โอ้ในพานต่อเฮาเพิ่นมานเนาะ
ประมาณไหน
โอ้นกเขาพอดีแหละเฮ็ดได้กินมื้อแรงนี่ เฮ็ดได้กินเฮา
จังหวะ ผัก
ผักครัว
ผักขัว
โอเค
ใส่น้ำเต็มหม้อ
เออ <laughs> เพราะว่าคือสิได้ตัวเดียวนี่แหละมื้อนี้
เออจังเลย ยังในพานเท่าไหร่ พานใหญ่เพิ่นไหน
มาแล้ว ผ่านใหญ่ยังบ่ได้มาเลยเนาะ
ยัง
ผ่านแดดเฮา
จักกันใหญ่เท่าหำก็บ่จักเนาะ
จักว่ายิงหมูเลยก็จัก
ว่าดอก เสร็จแล้วได้ยิงหมูแทนนี่เจ้
<laughs> โอ้คือช่วยง่ายแท้เขานะ
อืมอืมอย่างวะ ความเปิบแม่นแล้ว
โอ้ จับทอกเสติบโลดช่วยเขากะ
ลาดไอ้น้อง
เป็นไง นกเขาเฮา
มานอยู่
ตายตายเรียบร้อยคือกันบ่
ได้ตัวหนึ่งตายเรียบร้อย
ได้ตัวหนึ่งตายเรียบร้อย
มันหลายอยู่บ่นกแถวนี้นะนกเขานะ
เออลายอยู่
เออ
แต่ว่ามันอยู่ดงมันบ่อยากโตน
บ่อยากต้น
นกเฮาก็บ่เก่งปานใด มันบ่แม่นนกต่อตามดงต่อตามโคกตามทุ่งนาว่าซั่นซะ
อ่า เขาบ่ให้บ่
จังว่าแล้วนกเขาจังว่าซั่นว่า
<laughs> นกเขาเขาบ่ให้ติ
ยันอยู่ยันก็หาย
ปิ้งงูกะ ปิ้งงูถึกมองทุกคนเลยงูถึกมองกินนี่ตัวหนึ่ง ตำๆรถให้มันสุกไว ก็หยิบมันนก
เหยียบมันนกบ่เลย มันเป็นทันไหน
บ่ได้เหยียบได้
อืม
เตะ
ไอ้
ได้กินยังอันนี้นะ โอ้หนึ่งก้อย มึงชิมเลยเนาะ กินคือแซ่บนะ
มาปลาเนี่ย กินยังกระแสบล่ะ
แนวนั่นวะ
ยำกระด้วยกระด้วยอยู่กันบ่ได้กินนะ
อืม ของป่ามันต้องกินอยู่ป่า
แม่น
อืมแซ่บเลยนะ
อืม
หนึ่งก้อยกินแท่นเขาก็ได้แล้วก่อนเนี่ย
แม่น
ในตะกี้ตะเกากับบุยเล่านะเรื่องตะกี้ตะเกาบ่เล่า
บ่เราเออมันต้องเล่าซะ ได้ ยังกล่องไปทางอื่นแล้วบ่ต้องเล่าแล้ว
แบบพักครัวเอาได้พี่น้องเอ้ยมาเลย เพราะว่าอาหารเรามันได้น้อยนะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าตั้งใจได้นี่ก็มันตายจังได้กิน <laughs> มามากินข้าวได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้
เปิดเฟซให้ได้ มามามาเจ้า
นี่
บ่รู้จักได้
อาหารเฮาก็ซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวจะมาสิเปิดอันนี้ให้
นะมาทุกคนกินข้าวแกงนกเขาเฮามานี่ สำหรับช่วงค่ำนะ กะ เฮาก็ได้แค่งูตัวเดียวไปใส่หมองกะ ส่วน ในพานต่อกับพานแนดเพิ่นก็ได้นกเขาตัวเดียวนี่แหละ
ไอ้ตัวเดียวมันนี่
เออถือว่าคนละคนละโต
เออมื้ออื่นจัง เอาไหม
มื้ออื่นจังรุ่นกันใหม่เพราะว่า พานแนดเพิ่นมาช่วงค่ำนะเห็นได้ยินไก่ขันขึ้นค้อนได้ หลายจุดเพิ่นว่ามื้อเช้าเฮาก็สิแยกย้ายกันไปหาลัดไก่ลงคอนทุกคนเลย เดี๋ยวเฮากินข้าวก่อนนะ คลิปนี้ก็สิบ่ได้ให้ยืดยาวทุกคนเฮาก็สิปิดไว้เพียงส่ำนี้ พบพ้อกันใหม่มื้อเช้าทุกคน กินข้าวก่อนบัดนี้
คือจาง
โอ้ปิ้งงูกะใกล้สุกแล้วได้ทุกคน แต่ว่าตะเว้นก็เริ่มสิค่ำแล้ว เดี๋ยวเรามาเฮ็ดตัวนี้เพิ่มอีก เมนูตัวนี้ เป็น ล้นหรือว่า แกงนะแกงเอามันยังพอกินเนี่ยเพราะว่านกเขาเฮาตัวเดียวเด้
ยิงตัวสองตัวกินตัวหนึ่ง
อืม อืม พดคักแล้วได้ทุกคนเลย แกงนกเฮากันเรียบร้อยแล้วนะ มีแต่รอทาพาแนดเพิ่นมานำหลังแล้ว อืม แซ่บ